ว้า มันต้องแรงหน่อยไฟ
ใช่แหนมเหม็นข้าว
โอ้ย อร่อย
ยังไม่ได้กิน
รู้ก็ได้หายกว่า
อันนี้เอาอะไรเมนูอะไร ต้มยำไก่
ไม่ก็ได้หายกว่า
ไอ้พวกให้ยี่เลย
นี่แน่ของแท้แน่นอนวังหนาม
มึงจะตีลงไป มีหอมใส่ตะไคร้ไม่มี
หอมมี
มีป่ะ
หอม
มีหอมมีแล้ว <laughs> ใบอะไรวะใบเตย
ใครเคยแล้วก็ใส่เลย
ผักชีใช่ไหม นี่ผักชี
ไอ้พริกสดหรือพริกแห้งดีเลย
เอาพริกแห้งพริกแห้ง
พริกสดไม่ต้องทุบใส่
พริกสดพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ได้ ส่งทางอะไรวะไดอะไรวะ คล้ายๆว่าบลูทูธอะบลูทูธอะ ไอ้ทางอะไรวะน้ำเดือดเนี่ย ไก่ไป ไก่ใบตะไคร้ มันเราเป็นคนเยอะเดี๋ยวกินออก
แค่นั้นแหละ
คนละ500เปิด
ใส่
ไง
ไม่ลอง ลองนิ้วเด้อ
วางนิ้วด้วย อร่อยอันตรายเสนอเมนู ไข่ต้ม ต้มเลยวะ
ต้มยำ
ต้มยำยำอะไรยำใบเตยเออ
ไก่วัด ยำไก่วัด
นิดนึงเดี๋ยวมีรสเปรี้ยวหน่อยใส่ไป
น้อยไปปะเดี๋ยวมันไม่กลมกล่อมมึงต้องวิ่งเขาเปียกหน่อยนึงคือมะนาวได้น้อยลง
เปียกหน่อยหนึ่งก็น้ำอะไรน้ำอีกเติมอะไรเติมน้ำให้เปียก
เปียกเพิ่มหน่อยนึง
เกลือนิดนึง
ถ้ากูชิมโต๊ะอีจะท้องมันนี่ไข่ยังไม่กินเลยเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าอร่อย ยังไม่ได้กินเลยไข่มึงเนี่ย
เราได้เสร็จแล้วเอาน้ำมาแล้ว
เดี๋ยว
ใส่ไปหน่อย สวยงามสวยงามพริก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 นี่ ใส่ไปหน่อย เดี๋ยวแซ่บ มะนาว ประมาณ2 ลูกมะนาวอ่ะ
ที่น้ำ
อ้าวผัก แล้วพริกป่นหน่อยนะพริกป่น เราไม่ได้ใส่รสดีไปเลยนะใส่ปู แล้วก็
ถ้าประกอบเรียกภาษาเราเรียกตรงลิ้น
ไม่รู้ว่ากวน การเจ้ามากวน
อ่ะช้อน
อย่าไปกินเดี๋ยวนอนไม่หลับ
มันจะกินเรื่องตรงนี้
นี่เขาเรียกว่าผงปรุงรส ว้าว จบ
ไม่ออกไปก่อนเนี่ยที่บอกว่า ไม่บอกใครรู้
ถ้าต้มยำเดี๋ยวขอเยี่ยมหน่อยสินะ สวยงาม
เอาเพลงก็เคยฟังให้น้ำค้างที่เอาหมดแล้ว
เห็นแล้วครับ ต้มไก่ตะไคร้
น้ำ
ไม่มี
แย่กว่า
เมื่อวันสองวันก่อน
น้อยอยู่เนี่ย
เอา
แต่มันโอนคืนให้นะคนไหน ไอ้แอนโอนคืนให้นะ วัน
ไอ้เกียรติมาดีวัด ใช่อยู่เกียรติอ่างทองเรา
ไม่วัดชัยภูมิ
ว้าว
สุดยอดครับสุดยอด
หย่อยหย่อยครับอ๋ออย่างเงี้ย